อะไรปะ
มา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  กดเลยมา
กดละ โหลดปะ
หลุดหยุดเดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวเข้าไปในเกมแล้วมันหลุดนะ ขาดลบบล็อกทุกอย่างนะ
ไอเกมที่แม่งแบบไอ้เหี้ยกูต้องเล่นหลายรอบมากลงหลายรอบ แล้วแม่งเสือกมาแก้ได้เหี้ยไอ้เกมเวียนเหี้ย ผู้พัฒนาแม่งก็เสือกแตกก่อน
The Last Stand it doesn't end well มันจบไม่สวยหรอ
อะไรวะ
ไม่รู้มึงเขียนดูมันข้างล่างข้างล่างข้างล่างแมปอะ It doesn't end well จบไม่สวย
ไอ้เหี้ย
ที่มันสุดท้ายจบไม่สวย
เฮ้ย เข้าเข้าเกมยัง
กำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้า เอ้ยเข้าได้ว่ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูว่าเป็นเพราะมอดเราไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นเพราะมอดมึง
Damn it, where did you learn to drive? I'm getting too old for this horse shit. Let's just hike the hell out of here.
ไอ้เหี้ยมัน ง่ายไปเพิ่มเพิ่มระดับความยากปะ
Sounds good.
เอออันนี้ดีแล้ว
เป็น easy ปะ
เอ้ยเต่ายิงกูไหมวะ
ไอ้บอทยิงไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีไม่มีใครอยู่อ่ะอ๋อเอ้ยไม่ไม่ อ๋อ lost เหรอ เอาไม่อ๋อมึงมึงมึงเป็นอ๋อ
ฮะ
มีพวกว่ะมีพวกมั้ย
พวก ไอ้ลูกซองลูกซองหมด
เป็นอะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
Hold your fire!
ทำไมมันมืดจังวะ
บอกแล้วแม่งโคตรมืดอ่ะ
โอ้ก็ต้องก็ตบใครเนี่ย กูตีใครก็ไม่รู้เนี่ยโคตรมืดเลย
กูตีเพื่อนนะ
เฮ้ยจ็อกกี้มาจ็อกกี้มา
เป็นเหี้ยเลย
เอาจ็อกกี้มา
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ยิงใส่กูไอ้สัตว์
เฮ้ย hunter มา
ไอ้เหี้ย hunter หน้าไถพื้นตาย แค่มึงกดเหี้ยอะไร มันกดอะไรร้องกันเนาะเพื่อนไปไหน
ไปไปไปเอา เอากูมาผิดทางเหรอ มาผิดทางหมดเลย
เพื่อนมึงกลับไปทางแรกทำไม
เฮ้ยเป็นบอทยิงเราเหรอ่ะ บอทยิงมั่วเหรอ
บอดมันยิงโง่เหี้ยแต่กระสุนบอดไม่จำกัด ไอ้เหี้ยปอแต่มันสะท้อน
เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินไม่เหรอ
เฮ้ยเหี้ยโอ้เหี้ยอ้วนกล้าม
เฮ้ยเขียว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  คอยาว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 
เฮ้ยกล้าม
เฮ้ยมันปรับภาพยังไงวะภาพกูมันเป็นแบบยืดอะ
ดูดิ
เพื่อภาพกูมันยืดอะ
เฮ้ยแขนเดียวแขนเดียวแขนเดียว
Phil! Come on, Phil!
ใครยิงเราใครยิงเราวะ
ไอ้เหี้ยปอมึงมึงมึงเบาเสียงเกมดิเหี้ยมันมันสะท้อน
ไหนวะ ไหนไหนไหน ตัวเลือกเสียง
ไอ้เหี้ยโคตรดัง
Ammo here.
เสียงในเกมเนาะ
เออ เสียงปืนน่ะ
ได้ไหมขนาดนี้ได้ไหมได้เนาะ
รอแม่งแบบ แต่ ได้ยิน
โอเค
Up here, guys, let's go.
กระสุนอยู่นี่
เกมนี้เป็นเกมเป็นเกมแปลกไว้เหี้ยซอมบี้เอามือตบ
ก็ดีแล้ว กูจะ
ถ้ามัน
จะจะเอาให้เหมือน Dead Rising นะ
อย่า
ถ้ามันกระเทือกคอ
เหี้ยเดทไลซิ่งมันเหี้ยไป
เฮ้ยเสียง Charger เหรอ
ไอ้เหี้ยซอมบี้ปีนบันไดได้โหดปะล่ะ
Those vomit bags around here.
อ้าวไอ้เหี้ยสไนหาย
โอ้ยสไนด์นี่ไหนสไนด์วะ
อุ้ยเหี้ยไอ้ไอ้ก้า
ไอ้ก้าอะไรเนี่ยไอ้ก้าไอ้ก้า
ไอ้การอ้วกใส่กู
เอาที่มึงเคยเล่าให้ฟังว่ามึงไม่กินฟักแล้วมึงก็อ้วก
ไอ้เหี้ยการอ้วกใส่กู
Don't shoot that car!
ที่เขาบังคับให้มึงกินกิน กินฟักอะ
เก็บแต้มเก็บแต้ม
อันนี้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  นี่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 
เอาอันนี้ยิงไม่ได้อะ
ยิงไปยิงไปยิงยิงฝั่งนี้มัน
ไอ้เวนแบบ รีโหลดหาพ่อแค่ปืนโง่อะ
เอ้ามึงเอาใครมาจากไหนวะ
หยิบไปจากเมื่อกี้อะ
มีบอกเดียวเหรอ
เมียนเดียวเมียนเดียว เมียนเดียวเมียนเดียว เฮ้ยเสียงแม่มึงร้อง
ใช่ไม่ใช่มันเสียง
ถ้าเราปาบอล
เออใช่
อุ้ย
โดนโดนกู
Lights.
เฮ้ย Spitter
I don't know which way. Through here.
เกมที่นี่มันมันใช้สไนเล็งยากว่ะ
กดกดตรงเอากลางเฮ้ย hunter hunter hunter
วิทย์อยู่ข้างในว่ะ
วิทย์ก็เดี๋ยวก็ตายยิงใกล้ๆลูกซองใกล้ๆก็ตายแล้ว ไหนวิทย์วะ
โอ้ยเหี้ยอยู่นี่ไอ้สัตว์มาได้อยู่นี่ข้างขวา
God damn it!
เอาไปไปกูไปกูไปกูไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยทำไมไล่กู
No! Here we go.
ไอ้เหี้ยเป่าไอ้สัตว์มึงปลุกวิทย์เราทำไมวิทย์วิ่งใส่กูวะ
Back on your feet, soldier. Getting out of this fight that easy.
Like.
เป็นเป็นเพราะกูปักโมทอใส่อะ
ไม่มึงเอ้ยมึงปังเราเขาใส่
ไอ้เวรเหี้ยกูต้องฮิว
Hold up, I gotta heal.
แม่งโหดกว่านั้นอีกเหี้ย
I'd rather have a grenade,
Ah.
เออ ทำไมกูไม่ให้บอทฮิวให้พะ
but this will do.
เฮ้ยกูมีนี่อยู่
Yeah, you're gonna need this.
กูมียาแก้ปวด
Thanks. Oh, yeah.
หายใจแค่ปวด เฮ้ยลอง
Weapons here!
เฮ้ยของดี
เอาพยาบาลวะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอาวุธไอ้เหี้ยเปา
ไหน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 ปืนดิ
ดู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 ในมือกู
Ah, stop it already!
Oh, whose side are you on, kid?
คิดไอ้ยูซี่วะแอบยูซี่
Charger!
ไหนมาสักตัว
ไอ้สโมกสโมก
เออ เอาไปกระโดดนะ
Zoe.
นี่กูยูซี่เล่นอ่ะ ไอ้พ่อมาไอ้พ่อมา เฮ้ยก้า
แก๊ปไว้มาส่งอาหารครับ
Watch where you shoot! Hands up!
กูดีเสียก้า
ไหน
Weapons here!
การแตกอะ
ไหนปืนวะปืนวะ ไม่มีปืนเลยอ่ะไม่มีปืนให้เลยวะ
ไอ้เหี้ย
Through here!
เอ้ามันให้ทำอะไร
ปั๊มปั๊มปั๊มเปิดปั๊มเปิดปั๊ม
เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
นี่ไงปั๊มอยู่นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยสกาว่ะสกา
เอ้ยไหนปืนไหนปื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 นมา
เฮ้ยลูกสองเฮ้ยลูกสองเทพลูกสองเทพลูกสองเทพ
สองคนนะ
Pills.
เออ
This big rifle is
Ah.
ไม่เอาสกาดีกว่า
now mine.
เฮ้ยเฮ้ยกล่องพยาบาลกูหิวเล่นเลย
อยู่ด้วย
Watch my back.
เฮ้ยเหรอไม่ใช่เป็นเวฟเหรอรอบนี้
มันต้องเปิดกล่อง
Ah.
โมทอปไปบอม
กูคิวอีกนะกูอยู่นะกูอยู่นะกูเห็นแก่ตัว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 
Ammo here!
Ah, that hurt.
ไอ้ตาเปิดเปิดปั๊มนี่ มีมอคอฟอยู่ด้วย
I can't.
ตามมานี่มานี่นี่ เขาเรียนเขาเรียน นี่มีบันไดมีบันไดอยู่บันไดบันไดบันไดอยู่
เชี่ย ไอ้ที่นี่มันเป็นโลหนามจริงเหรอวะไอ้ก้าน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 
เตา มันพังมันพัง ไอ้นั่นน่ะ generator พังอุ้ยสี่อันเลยนี่โอ้โหเตาปั่นไฟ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 
ใช่เหรอ ไอ้ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
ปั่นไฟ ปั่นไฟ
ไปปั่นไฟปั่นไฟ
ปั่นไฟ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 รู้
ไอ้เหี้ยได้ตายไอ้สัส
พังทุกเครื่องเลยอะไรวะคนโคตรเทียเลย
ซ่อมสีเครื่องไงซ่อมสีเครื่อง
เอามาซ่อมเครื่องเลยกู
เชี่ยทำไมกูปั่นไฟไวอย่างวะ
ครับติด perk perk
ไอ้เหี้ยกูใส่ Prove Yourself มา
เฮ้ย
ปั่นปั่นไฟสามวิอ่ะ
นี่กี่เครื่องแล้วเนี่ยนี่กี่เครื่องแล้วเนี่ย
เหลือเครื่องเดียว
All right, I think that's it. Someone's gonna need these.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาละมาละ เรื่องอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรมา
ไอ้เหี้ยปืนลัมโบ้ปืนลัมโบ้ปืนลัมโบ้
ไหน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 อยู่ไหน
ตัวกู
อยู่ไหนวะ คือดัมโบ้ไหนวะ
ปืนลัมโบ้กูมาละกูมาละ
อ๋อมึงอ๋อไม่ใช่อ๋อร้องให้แล้วนะ ไอ้กระสุนใกล้หมดแล้วอ่ะ อ๋อไปเปิด
เฮ้ยไปซ่อมไปซ่อม
ไปเปิดนี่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 เปิดตรงรถเคน
เหี้ย
รถเหลืองรถเหลืองรถเหลือง
รถเหลืองรถเหลือง
โอ้มามามา
คิดว่าซอมบี้ได้ยินไหม
จ็อกกี้อยู่นั่นน่ะข้างหลังเต็มเลย
จ็อกกี้ เชี่ยกูเสียไม่โง่อะ
What the hell?
ขวาเนี่ยดีกว่าขวาเนี่ยดีกว่า
เออ ไอ้เหี้ยกูเช็คกูเช็คกูเช็คจบ เฮ้ยขอตีขอตีขอตี เฮ้ยการการการ
อือแตกแล้ว
การแตกการแตก
Reloading! Heads up!
แฮนด์โซ่ อ๋อโรงเรียนเครื่องบินตกแล้ว
Put your Put your hands up
Put your hand in the air
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบินในอันนั้นอะเดเด
เดี๋ยวแด
อ้าวเหี้ยต้องไปทางน้ำ
มันจะปิดไอ้เหี้ยนั่นยังไงวะ
ไอ้ไปทางไหนวะมึงพากูหลงเลย
Come on, this way.
เอ
มัน
อกูเพิ่งเล่น
ปิดเวิร์กช็อปยังไงวะ
ฮะ กดปิดหมดอะ ไอ้เป้ารีเลือดไหม
ไหน เออพอดีเลยวะ
Wait up, I'm healing.
You might need these.
ก็ปั๊มหัวใจมึงจะใช้เครื่องปั๊มหัวใจไหน
เออ ไม่ไม่กูเคลียร์กูเคลียร์
เฮ้ย เอ เคเอเคเอ เค
This shit's getting more like Nam every second.
อะไรอะ เอเคเกมนี้มันเหมือนไอเซียจิโอ ปะ
Hear that?
ไม่
That's a witch. Turn your light up.
ไอ้วิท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 กูลูกซองไหน
ไหนไหนไหน
ขอยิงขอยิงขอยิง
Reloading!
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู พี เพื่อนออฟออฟ
ไหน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 ออฟไหนออฟไหนออฟ
นี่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 กับพื้น
นี่ไงที่กูบอกอ่ะนี่ที่กูบอกอ่ะนี่แหละมัดมัดทำมัดมึงอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย Smoker Smoker Smoker
เชี่ยมันจะร้องไห้เอาพ่อไหมไอ้สัตว์
Smoker!
อุ้ย <laughs> ความแม่นไม่ไม่มีเลย <laughs> ปืนโคตรยากเลย
ขอขอ เคลียร์เคลียร์นอกก่อน เฮียกูจะฆ่าวิทย์ไอสัตว์มึงปกป้องวิทย์เหรอไอเวน
อุ้ยพวกไฟไม่ดีเลยอ่ะ
Weapons here!
เชี่ยกูแค่ฆ่าวิทย์ไอสัตว์มาไปขอ
เสียง Charger Charger อยู่ไหน Charger อยู่ไหนวะ
แค่มาเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
Spitter!
อีแตกไปดิ
เฮ้ยแตกอะ ไอ้ที่นี่รักกูไอสัตว์ ใช่วะ
ไม่ใช่กูกูกูยิงนั่นกูยิง Spitter
Reloading!
อ๋อ
นัดเดียวแตก
เอ๊ะมันมัน
ไอ้ไอ้ไอ้ลงออกโอเคกระโดดลงไป
ไอสัตว์มันปิดยังไงวะ
เกือบแล้วเกือบโดดลงไปแล้ว
Dead boys, we made it.
เฮ้ยถึงแล้ว
About time.
เอ้ยนี่มันเหมือนด่านนี้เลยวะ เรียกว่าอะไรวะ
Everyone inside!
Deathrun เลยเหมือนด่าน Deathrun เลย เอ็ม สิบหก ว่ะ
ไอ้เหี้ยบอทยิงสัส
Here, man. Take this.
ไอ้เต่าไอ้เหี้ยถ้าปิดนี่คือกดไอ้นี่ป่ะ
Watch my...
Healing, cover me.
เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยปิดโทรศัพท์นี่คือเอาไอ้เหี้ยตัวคล้ายๆตัว
เฮ้ยยี่บอทปล่อยค่าเยอะกว่าเราไอ้สัส
U ออกป่ะ
ตัวอะไรตัวอยู่
เงียบ
เฮ้ยตัวอยู่ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงหมายถึงเกมเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้าที่ทำให้มันเป็นเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เพื่อนมึงหมายถึงเกมเหี้ยอะไรบอกก่อน
Left four Dead นี่แหละ
อ๋อ
โอเค
เฮ้ย มีขวานปะ
อ๋อโอเคอันนี้คือปิดกูจำได้ละไอ้เหี้ยกูเคยโหลดไหมครับกันไว้โอเคกูปิดหมดละ
สิบตัวเลยเหรอวะ คิวสิบตัวเลยเหรอวะ
เหี้ยไอ้เหี้ย Left four Dead Minecraft คนละเกมมาเลย
มันเป็นไมครับกันอะดิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> ได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยทำไมบอทใช้ โอ้เกินไป
เฮ้ยเหี้ย เอ ดับเบิลยู พี แม่งกากเฮ้ย เอ็ม สิบหกเอ็ม
ไม่โหดไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบ
สิบหก
หรือยิงไม่แม่นวะ
เฮ้ยปืนอะไรวะ
เอ็ม สิบหก
อ๋อเอ็ม หก
ใช่วะ เอ็ม สิบหก เฮ้ยมีจอบข้างในห้องน้ำอ่ะ
ห้องทำอะไร
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เปิดนี้เปิดนี้
Fire in the hole!
เอาไว้เต่า
Grenade!
เพื่อนมึงทำเหี้ยอะไร
Fire in the hole!
เพื่อนประตูยังไม่เปิดเลย
Ready for some ah!
เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อน
เอา Spitter แตกแล้วเหรอ
This side passage better lead somewhere.
เฮ้ยนี่เสียงบุ๋มเอ้ย
Boomer!
ขโมยขโมยขโมยเต่าขโมยขโมยตรงนี้ขโมยนี้
ได้ได้ได้
ใช่ไหมวะ
Weapons here!
เฮ้ยนี่ไง กูมาแล้ว
โอ้โห ในกล่องมีในกล่องกล่องมีอะไรวะ
เอ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ย
ผมขึ้นไปแล้ว
อะไรวะ
แมกนัมก็มาวะ
โอ้ย
I'll give the shotgun.
กูมีบีมแมกนัมแล้ว
เฮ้ย skin skin เอ
อู้ อู้
เค แม่งสวยว่ะ
เอาแล้วมาเข้ายังไงอ่ะ
อ่ะกดจอยกดจอย
ไม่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 อ๋อเข้าห้อง พวกออฟฟิศพวกมึงเก็บหมดเร็วเหรอ
เฮ้ยมีคนมีคนจีนเข้าในห้องเราด้วยวะ
โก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 
ใช่เหรอเฮ้ย
คนจีน
เฮ้ยคนจีนอ่ะ
เหี้ยคนจีนนะ
Zombie doing to him?
คนจีนเฮียอะไรมาจากญี่ปุ่นในควาย
ไอ้เหี้ย
เอาเอา เอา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 
เต่าตกแน่มึงตกแน่
ขอบคุณครับ thanks
เอ้ยเข็มเข็มฉีดยาแล้วนะเอามาให้กู
ฮะ
อันไดอิงไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยของมันก็มีสัตว์
ร้องมีไอ้เหี้ยเออไม่มีดาบเกนจิให้กูเหรอวะ คาตานะอยู่ไหนอะกูอยากได้ดาบเกนจิอะ
นี่คาตา นะ
Weapons over here!
ไหนคาตานะ
เฮ้ย machete ว่ะ
แต่คาตานะ ไอปอไว้ละ
เฮ้ย
คาตานะสั้นเนี่ย
มีละ มีละโคสักกันวะ
คู่คาตานะมันกากเพื่อนขวานโหดสุด
เดี๋ยวนี้เขาเขาชนะมัน ตีเร็วเว้ย
Looks like people went this way.
แต่ขวานมันขวานมันตีไกลอะดีกว่าเพื่อนปั่นไฟ ไอ้คน
นี่ไง เก็บไว้ปั่นไฟ โอ้ยนี่ไงไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละที่คุณได้ไม่ผ่านตรงนี้แหละ
เก็บเว้ย
แบบสไวเวอร์มีเนี่ย
ไอ้โน้ต
อะไร
Pills here.
อย่าเพิ่งกดดิไอ้เหี้ยมึงมึงไม่ขึ้นไปข้างบนก่อนอ่ะ เฮ้ยตะคิวเฮ้ย
เฮ้ยเฮียมึงรีบเลยสัตว์กูอยู่ข้างล่าง
กูไม่ได้กดเด้อกูไม่ได้กดเด้อไม่ได้กดเด้อ
ลองไม่กดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปามันกด
ชิโนตไอสัตว์ชิโนตกดแล้ว
กูไม่ได้กดไม่ได้กดเลย
ไอ้เหี้ยเปามันกดไอ้เหี้ย
ไอชิโนตพ่อมตามกูมาแล้วเฮีย
<laughs> เจ้าหนี้มาแล้วเจ้าหนี้ตามมามันก็
เจ้าดีตามไอสัตว์
มันขึ้นข้างบนได้ข้างบนมันจะต่อนะขึ้นมา
เออกูเอาบีแม็กนัมเดี๋ยว
เอ้ยเฮียสัตว์กูปีนบันไดไม่ได้ไอ้เฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยเปากูโดนจบกูโดนจบกูโดนกูโดนมีโป
เอ้ย Boomer
เจ้าเจ้านี่ขี่หัว
ก่อนไอ้เหี้ย เหี้ยกูโดนโดนขี้หัวไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย แดกยากูแดกยากันไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมโอ้ไม่ไปไหนวะนะไปอยู่ข้างบนดิ
ด่วนเลยกูรีบ
ไอ้เหี้ย เอาของเอาของเอาของ
กูฮิวตัวเองกันไอ้เหี้ย
ขาดแรงนะ วิ่งแรงนะ
กูฮิวตัวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยอเดเรียนว่ะเฮียปักเล่นเหรอ
ติดยา ไอ้เหี้ยเปาเห็นซอมบี้บักเข้าหน้าต่างเหมือนกูเหรอ
ไอเต่าติดยาเนี่ย
เล่นปักเล่นไอ้เหี้ยอเดเรียน
เหี้ยกูเห็นซอมบี้บักไอ้บ้าซอมบี้บัก
เฮ้ยไอ้โน้ตอยากแก้ปวดอยากแก้ปวดแตก
เห็นอะไรกินหมดเลยเห็นอะไรกินหมดเลยเนี่ย
แตก
ไอชิบหายแล้วกูกดเมื่อกี้แล้วกูค้าง
ไอ้เหี้ยแตกหมดไอ้สัส
ไอชิบหายแล้วเพื่อนกูกดวินเมื่อกี้แล้วกูค้าง
ไอไอโวไอไอไอโนจะตายแล้ว
ชุบปันชุบปันไอ้เหี้ย
กูกดวินเมื่อกี้แล้วกูค้างหมดเลยเว้ย
ไอเต่ามันฆ่าเพื่อนแค่มันมันพร้อมใส่เนี่ย เต่า
ชุบไอ้เหี้ยโน้ตชุบไอ้เหี้ยโน้ต
ไอเต่าฆ่าเพื่อน
กูไปฆ่าชุบ
Weapons here.
ใครมันเฮี้ยวอยู่ข้างในวะไอ้เหี้ย
ไอโน้ต
Lie still, eh?
ไอ้ฆ่าไอ้เหี้ยโน้ตต้องชุบไอ้สัตว์เลือดเลือดได้เต็ม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงชุบอย่ามึงชุบกูกูกูค้างไอ้เหี้ย
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไอ้เหี้ยโน้ตไม่ยินโง่อยู่
ไอ้เหี้ยกูกด print screen แล้วค้างหมดเลยเว้ย
ไอ้เตาก็เห็นนะว่าทำอะไรนะก็เห็นอยู่นะ ในเกมนี้มี impostor ด้วยเหรอ
ชุบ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 มันชุบมัน
เอ้ยมึงมึงชุบบอทนะเว้ยมึงไม่ได้ชุบกู
เออนั่นแหละชุบไอ้เหี้ยโน้ตสวยโน้ตตื่นละขโมย
เราจะเกมหรอ
ไอ้ขโมยกล่องไอ้สัส
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกล่อง
แล้วตรงนี้มันก็มีกล่องเพื่อน
ไอ้เหี้ยกล่องข้างบนมันมีตั้งเยอะไอ้สัตว์มาเอากล่องกูไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อยากได้กล่องฆ่าไอ้โน้ตทิ้งไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยพ่อมาพ่อมาพ่อมา พ่อไหนวะ พ่อ
ใต้บ้านนะเพื่อนใต้บ้านอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พ่อมา เฮ้ยเฮียมันเกิดมันกระโดดเกาะกำแพงอากาศได้ไงวะ อ้าวตาย
พ่อไม่เห็นโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยปืนเฮียอะไร
ปืนปืน นี่
I'll try this rifle.
อะไรวะมาแล้วเหรอเรือ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมไปดูข้างล่างปะ
โอเคกูจะจำไว้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมเหี้ยนี่มึงห้ามกด print screen เออถ้ามึงกด
โอ้ย
print screen มันจะค้างไปเลย
เตาน้ำมัน
ไม่ไม่ไม่เติมไม่เติมยอไม่เติมยอเก็บไว้เติมยอเดี๋ยวกูโยนให้
โยนโยนมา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 เลย
ไอ้เฮียโน้ตไอ้สัตว์ช่วยโยนนี่เวียน ไอ้เฮียบอทไอ้บอทโน้ตช่วยกูโยน เชฟ เชฟเปาไอ้เปา
อะ
กูไม่น่ากูไม่น่าใช้อะดรีนาลีนมั่วเลย
เอ้ยใครเกี่ยววะ
กูแดกอะดรีนาลีนหมดเลย เฮ้ยค่อยเติมค่อยเติมค่อยเติม
เอาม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 า อุ้ยถังโคตรไกลเลย
เฮ้ยไอ้เฮียโน้ตอย่า
ถังไปแล้วถังไกลเท
เฮ้ยไอ้เฮียโน้ตอย่าเพิ่งใส่สัตว์
โทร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 เรียกแก๊ปไปเลยโทรแก๊ปไปเอาดิ
เฮ้ยยิมโมเซอร์ยิมโมเซอร์
Got it.
เดี๋ยวนี้ก่อนต้องเผาต้องเผาเนี่ยเผาเนี่ยก่อน
ป่า พ่อมตายเฮียโคตรไกลเดี๋ยวกูถังไง
อ๋อทางลงอยู่นี่ทางลงอยู่นี่ทางลงอยู่นี่
เฮ้ยไอไอคิวเล่นดบโดนเพื่อนไอคิวเล่นดบโดน เอาไปไอปอไป ไอเฮียลูกดีตามกูเต็มเลยเพื่อน
อีกทางนึงอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยจ็อกกี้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 มันมากู
เฮ้ยใส่อันนี้ เออ เอาเพื่อนเอาเชี่ย
อุ้ยกูตกมันมันพากูตกมันพากูตก
ไอเฮียบอทไอสัตว์
เฮ้ยจ็อกกี้ไม่ตาย
เพื่อนมึงอยากเก็บปืนไอ้ที่ที่กูใช้นะเพื่อน reload โคตรนานเลย
ไอ้ปืนปืนใหม่นะ
เออ reload นานกับลูกซองอีก กูกลับไปเอาลูกซองก่อน ปืนโง่เฮียกูไม่ใช้หรอก อ้าวเชียร์โน้ตหาย เอาบอทโน้ตไปแล้ว เพื่อนสิจ๊ะ
ลงลงลง
อ้าวเลื่อนถังอ่ะ
อีกฐานหนึ่งอ่ะ
เอ้าอีกถังอ่ะ
โอ้ยที่มันก็เก็บยังไงวะ
เอาเชี่ยปออีกถัง
นั่นไงนั่นน่ะไอ้หานี่ข้างบนนั่นน่ะ
เอ้าเหรอ
เอาไปเอาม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 า
ไอ้เหี้ยอยู่บนบ้านเนี่ยนะ
ใช่เออมาบ้านมาบ้านมาบ้านเลยมาบ้านเลยมา
เชี่ยกูหาไม่เจอแต่ตอนแรก
อีกแล้วก็มาให้กูโยนมาให้กูเลย
มันไม่ยากเหมือนด่านนั้นเลยไอ้ด่านด่านอะไรวะ
ที่เซ็นเตอร์เนี่ย
ไม่ไม่ของ ของไอ้ตัวตัวภาคหนึ่งอ่ะด่านสุดท้ายอะ
อ๋อสักไฟสักไฟ
ที่เป็นสะพานอ่ะ
ตั้งด่านไหนสัตว์สวะสละชีพเนี่ย
เออ ด่านเป็นต้นกำเนิดของไอ้ตัวละครบิวในเดดบายอ่ะ
นั่นแหละ ไม่ใช่กรรมในนรกเลย
เออ เฮ้ยฮิวกูไอเวนไอเวนฮิวกู
ทำอะไรต่อวะ
นั่นเหรอ
รอเรือเหรอ
วะ ขายเฮียโนเพื่อเอากล่องพยาบาล
แทงเหรอ
นั่นเนี่ย
ใช่ไหมแทงมาเปล่าวะ
ไอ้เชี่ยซอมบี้มันกระโดดถึงได้ไงวะเพื่อน
เอ้ยแทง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  หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านเลยหลังบ้านเลย
ไหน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 
สองอุ้ยแทงสองตัวแทงสองตัวแทงสองตัว ไอ้เต่าแทงสองตัว
อุ้ยเชี่ย
ตัดตี้เลยแทงตี้เดียวกันเนี่ย
เชี่ยอีโบเซอร์ดัดอีโบเซอร์ อ้าวแตก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่ไหนวะ
หน้าบ้าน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  หน้าบ้านหรือหลังบ้านวะไอ้เหี้ย ไปข้างบนป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ไหนวะ ข้างหลังบ้านน่ะหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
นี่อยู่นี่นี่นี่อยู่นี่เนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยปิวไอ้สัส
เอาไอ้เต่าตาย
ไอ้ โอ้โห
มึงตายมึงมึงต่อยบิวขนาดนั้นเลย
เออมันปล่อยมันต่อยกูปิวถึงล่างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่ชุบอยู่ไหนวะไม่มีที่ชุบเลย
ไอ้เหี้ยต่อยเทียวปิวเพื่อน
แป๊บมันต้องมีที่ชุบอยู่นั่น
Let's go.
โอเคเรือ
หัวโดยสัส
เรือมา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 
เจ๊
He's dead.
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์ต่อยเดียว
อุ้ยแจ็คกี้
อ้าว
ไอ้เจ้ามันต้องพากูตกตลอดเลยวะ
เจ้ากี้ตาย ชิบหายกูเตะกูเตะตายเข้าโลก
โอเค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 กูวิ่งแล้วนะกูวิ่งแล้วนะ
อ้าวแล้วกูจะเกิดไง
โอเคโอเค
กูไม่น่า
ที่โน้ตไอ้สัตว์แทงแทง
เชื่อว่า
แทงตกกูปิวตายเหี้ย ตบกูทีเดียวจากจากบ้านชั้นสองแม่งปิวตกตกเขาตายอ่ะ
กูไม่น่าเชื่อ เชียคนเดียว
ถึงเรือแล้ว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 
ไอ้ต่อกูไม่น่าเชื่อว่าการกด print screen ในเกม old school เกมเดียวอ่ะมันจะทำให้มึงแบบ
เฮ้ยชนะว่ะ
เด้งหลุด ออกเกมไปเลยไง
มีคนแตกหนึ่งคนนะ
เนี่ยแทงไม่ตบกูไอ้สัตว์
โดนตอน
อย่างดอเลยเหี้ย
โดนทันว่าดิดนิ้วเลย
ไอ้เหี้ยตบทีเดียวปิวเลยสัตว์ ไม่ด่ามันน้อยเหรอวะ
เล่นเล่นหนังภาคสอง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 
และไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปอมมันชนะไอ้สัตว์
ไว้อะไรให้กับเพย์บอย ไว้อะไรให้กับเพย์บอย ต่อกด space bar กดเลย space bar
ทำไมกูตายสองวะ
เล่นเล่นเล่นหนังเล่นหนังเนี่ยเล่นหนังของภาคสองก็หนังอะไรก็ได้
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอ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 ดูก่อนรอดูก่อน